วิธีเล่นการ์ด Battle of ตลิ่งชันภายใน 90 วิ ตลิ่งชันมีการ์ด 4 ประเภท Avatar Magic Construct และ Life Card Avatar มีค่า cost gem และ Power วิธีอัญเชิญคือทิ้งการ์ดที่มี gem ให้เพียงพอกับ cost ทิ้ง gem 3 อัญเชิญตัว cost 3 ทิ้ง gem 5 อัญเชิญตัว cost 4 และบน Avatar Zone มีอวตารที่สูงสุด 4 ใบ ถ้าอวตารสู้กันตัวที่ power มากกว่าจะชนะ และอวตารส่วนใหญ่จะมีความสามารถของตัวเองด้วย Magic มี 4 ประเภท Normal Magic สั่งใช้ความสามารถและทิ้งลงนรก Mod Magic ติดอวตารเหมือนติดอาวุธ และถ้าอวตารตาย mod ก็ลงนรกด้วย Land Magic วางไว้ตรงกลาง ใช้ความสามารถได้ทั้งสองฝ่าย Magic สามประเภทนี้ใช้ได้ใน main phase turn เราเท่านั้น ส่วนนี่ React Magic ใช้ตอนไหนก็ได้ตามที่เงื่อนไขกำหนด ใช้ turn ฝั่งตรงข้ามก็ได้ ใน1 turn ใช้ Magic ได้ประเภทละ1ครั้งเท่านั้น ส่วนนี่ Construct ยังไม่ต้องรู้ก็ได้มั้ง ใน1 turn แบ่งเป็น4 phase หลัก Draw Phase จั่วการ์ด Main Phase อัญเชิญอวตารและใช้ Magic ตามที่ต้องการ Battle Phase สั่งอวตารโจมตี ถ้าฝั่งตรงข้ามมีอวตารให้ตีอวตารออกก่อน แต่ถ้าไม่มีสามารถตีเข้าบ้านได้เลย End Phase ประกาศจบ turn ถ้าถูกโจมตีเข้าบ้าน เราจะต้องหงาย Life Card ใบบนสุด และใน Main Phase ถัดไป จะได้ใช้ความสามารถของ Life Card ใบที่เพิ่งถูกหงาย ถ้าถูกตีบ้านจนหงาย life ครบ5ใบ จะเข้าสู่สถานะ เมื่อสาหัสแล้วถูกโจมตีเข้าบ้านอีกแค่ทีเดียว ก็แพ้เลย ง่ายจะตาย มาเล่นตลิ่งชันกันเยอะๆนะฮะ